ก่อนโดยน้องใกล้ทานก่อน
ลวกผักจำแจ่ว
อืมเดี๋ยวจะซื้อปลาทูไปแห้งเอามาเมียนให้เพิ่นกินเด้
มาป่นเนาะ
เออ
มาป่นมาแจว
บ่บ่ อืม
เอาเตานี่นี่เฮิงบ่ได้เอ้ยเพิ่นสิได้คอดอีก
อันนี้บ่
แม่น
มันบ่เกินนอนสามสิคืนน่ะก็ได้ขวัญแล้วตัวนี้ก็ได้
อ๋อ
สิเผาตัวนี้ก็สิได้ขัดรวมก็สิได้เท่าไหร่ สิขาย
สิได้หลาย
อืม
ก่อนสองเตานี้
เอาเตานี้กับเตานี้
อืมบ่คงบ่าวได้ให้ให้มันได้ ชาวสอบได้เพิ่นจะขาย
อื
อืม
ม
เออแบบนั้นแหละ
ให้มันดับก่อนได้อย่างว่าไปขายให้เขา ไม่ไม่ชอบ ผลมารับเอา
ยังคืนมาอยู่
อืม
มันใหม่กระสอบห่านก็พื้นดอกห่าน แล้วเอ้ยละงินอยู่เออไอ้พันพื้น
คือกระสอบต่ำเถอะเอ้ยเพิ่น
ฮะ
คือต่ำแท้
เออตามกระยาใส่นาสุดๆกันเด้
เออ
บ่มีสอบได้น้อง
เขาสิเอาอยู่บ่บัดนี้เขาบ่ตีบ่
โอ้ยปกติมันดอกตินี่ก็จะมีเอ้ยไปขายเอง
อืมสติจะไปขายเองแล้วเนาะ
เลี้ยงสุกสุกไปขายแล้วไปแล้วอย่าง
โอ้โห
ป้าโท
โอ้
โอ้ยบ่จอย
พี่น้องเอ้ยมาสองมื้อนี่มื้อวานนี่กับมื้อนี่นี่
แห้งกระยี่เพน
ไม่ว่าเห็นแต่เราเฮ็ดเวียกนะพี่น้องเอ้ยพวก
เราบ่ได้อยู่ซื่อๆได้เอ้ยเพน
ถือผ้ากับพุ่นนะพี่น้องเอ้ย
เออเขาและจะไม่ได้เขาได้
เข้าว่าผ้าเหียนจังนั้นน่ะ ผ้าสั้นๆนะ
โอ้แพงนะในเซนออกมาได้เนาะ
แสนหนึ่งบ่ซื้อเลย
หักได้มันหัก
โอ้เดี๋ยวว่าซื้อชำนั้นแสนหนึ่ง
เออ เผาแล้วเป็นยังไงเผายาวใช่แล้วเป็นยัง
เออเนี่ยแล้ว
อืม
อืมอันนี้ได้จากผู้ได้ตัดให้นี่
จักกันเด้
เอาจักตัด
เขาเขาอันปะแหละเนี่ยเลี้ยวหลดแหละ
อืม
เราจะไปแบ่งเอา
เออบ่มอันลุงนั่นแหละแบกมาให้
ลุงแหวกให้
อืม
เออแต่แต่พุ่นแหละ
หาก็ได้ชีชอบเนาะ
ได้สิไป
ทอนหนึ่งนี่ได้จักสอบนี่
มัดสี่สิบหก ใช่
อันหนึ่งนี่
ฮะ
ลำหนึ่งนี่ได้จักสอบ
อ้าวพระจิตาก็เนาะจะค่ะ
<laughs>
มันต้องเฮ็ดใหญ่ๆรถเต้าใหญ่
ไม่รู้เนาะ
อ๋
เด้
เออเตอ
อ
เต้าแบบว่า แบบนี้เลยนี่
เอาแบบนี้เลย
ก็บ่ฮู้คือกันในเพนว่าชีได้จักชอบ
เออโอ้โหเลย
อือเตอ
นั่งพิงไฟใครในมันบ่แดดเนาะเอ้ยเนาะ
มีลึกเลย
เออใครที่เพิ่นมาตะเดนคอยเอ่ยว่านี่
เมื่อวานนี่แดดเลยเนาะ
อืม เมื่อวานนี้ก็เพ็ญ พาตากแดดเฉย
บ่ขี้ขี้บอกอะไรเฮ้ยๆเนี่ย
ใครในแล้วบ่บัดนี้
เออนั่นน่ะ
เป็นได้เพน
ใคร
ไข่ในบ่อันเป็นไข่นะ
ปวดอันนี้นั่นนึง
ปวด
เออหัวเด้ปวดหัวหนึ่ง
เป็นยังยังปวด
ปวดหัวบ่
เด้ขมับ
คิดหลายอยู่จัก
ขมับขมับอันนี้บ่บ่ได้คิดหยังเลยเอ่ยน่ะ
แม่นโอ้ยอย่าจับผ้า
มันเป็นแนวคิดเอาไว้เนาะ
เออ
นะแหวนคือจับแต่ผ้าได้เป็นตะยานนั่น <laughs>
<laughs> เขาว่ามันยังมันจะจะผ่าเด้
แม่น
มันแหละเนาะ
อืม
เรา เราว่าบ่เป็นหรอกว่าจำนั้นเนาะ
โอ
อืม
้
เขาบุยได้ล่ะเอ้ย
บุยบุยบ่
โอ้บ่ได้เคยด่าไปได้
บุยบุย อันนี้ได้
เห็นลูกชอดไปดูป้าโน่ด่าให้พ่อแม่เป็นมาเลยนะ
อืม
อืมตัว
อืมอันนี้บ่ได้บ่ได้เคยด่าแม่ได้
ลูกไอ้เพนนี่บอกเคยเลย
อันนี้โดยเราได้เห็นแม่เนาะ
อืม
โดยแม่เลยเนาะ
เออ ผู้ป้าก็คือกันแหละที่ยาแล้วเพื่อว่าก็อีกอ่ะ
โอ้ย่าแล้ว
อืมยาอะไรใหญ่เลยเด้เคยใช้ได้ละ
โอ้
ยาก็แหละเด็กหน่อยวัยรุ่นแบบนั้นแหละ
เจ้า ปูปลาตอนนี้ก็คิดได้แล้วเจ้าก็สบายใจเนาะ
อืมแบบบ่อยาก ลูกเห็นยังก็ยานั่นจะมากินข้าวก็ไม่มานอนกันเนาะจะบ่นอนแต่เมื่อผมอยากกินข้าวก็มันก็ขี่รถมาเด้เพื่อกระแตงผ้าขาวถ่าเด้กินกินแล้วมันก็เมื่อเนาะแบบนั้นแหละ
อืม ตามภาษาเด็กน้อยเนาะ
นอนก็นอนอยากมากินก็มากินเนาะไอ้เพิ่นเนาะ
อืม
อืม
เขาหน่อยอยู่
กะว่า
นี่ๆ
มื้อแลงนี่ไปซื้อหยังอันไปหาหยังมาสู่ลูกกิน
เออบ่ได้มีแล้วก็เอ้ยปนกระปอกอู้พักเด้พักอันนี้มันแล้วแล้วก็กินไปก่อนโดยน้องใช้ทานก่อนอืม
ลวกผักเนาะ ลวกผักจำแจ่ว
จะซื้อปลาทูไปแห้งเอามาเมียนให้เพิ่นกินเด้
มาป่นเนาะ
เออ
มาปนมาแจว
บ่บ่ อืม
เอาเตานี่นี่เฮิงบ่ได้เอ้ยเพิ่นสิได้คอดอีก
อันนี้บ่
แม่น
มันบ่เกินนอนสามสิคืนก็ได้ขวัญแล้วตัวนี้ก็ได้
อ๋อ
สิเผาตัวนี้ก็สิได้ขวัดรวมก็สิได้เท่าไหร่ สิขาย
สิได้หลาย
อืม
ก่อนสองเตานี้
เอาเตานี้กับเตานี้
อืมบ่คงบ่าวได้ให้ให้มันได้ ชาวสอบได้เพิ่นจะขาย
อื
อืม
ม
แล้วแบ่งกันได้
ให้มันดับก่อนได้อย่างว่าไปขายให้เขา ไม่ไม่ชอบ ผลมาหลับเอาสองสามมือยังขาย
อืม
สองมือพอดีมันดับครับ
เดี๋ยวเอื้อยขวัดแต่ว่าได้เนาะนะก็ได้
อืม
เพิ่นบุญคืนนี่ขวัดแต่เช้าพุ่นนี่
นี่คือเฉยเนาะ
บุญละบ่เออบุญละบ่ตัวบ่นี้แต่นี่ฮะ
โอ้ตะควรใหม่บ่นี่นะ
ใหม่หมดแล้วได้ หายเงินเลี้ยนเงินนี่แล้วก็ยิบบัดเดียว
อืม
เออยังสิยึดอยู่บ่เอ้ยเพิ่น
เออบ่จะเอาแบบนี้แหละเนาะยิบทีๆเด้
อันนี้ข้างหน้านี่มันเฮ็ดแบบนี้ได้บ่
บ่แล้วทุนแล้ว น้ำมันยาวๆจังนะพ่อ
เดี๋ยวเอาหน้าอย่าง
ข้างหน้ามันยาวๆเรียงขึ้นบ่
อืม อันนี้อันนี้มันจะซื้อใส่มันซื้อ
โอ้
มันจะหมุนแล้วจะเปิดแห้งพอ
มุนบ่
อืม
เออจำว่าเปิดเสียขึ้นงามแห้งงาม
อ๋อเปิดหลายโพดเนาะ
เนี่ยเปิดไว้พอดี
อืมเปิดไว้แล้วหิวเนาะ
อ๋อ
หิว
เออหิวข้าวหิวน้ำแล้วคนกินลูกเด้ของเลยหิว
คักแท้ คักแท้เอ้ยเพิ่น
หิว
เออไปปล่อยยังคอยมันมาจะไปสู้แล้วป่ะ
อืม
เป็นหิวแล้วตอนนี้
บ่ธรรมดาเอ้ยเพิ่น หิวแล้ววะจ้ะ
ใส่นี่ก็ได้เป็นยังครับ
อื
<laughs>
ม หิวเลยหิวแล้ว
แต่สินั่นบ่เอ้ยเพิ่น แล้วเฮ็ดตูบนี่สิจ้างเพิ่นบ่
เออถ้าได้เงินไปแล้วเป็นล้านกว่าไปแล้วล่ะ
ล้านกว่าบ่จ้างเฮ็ดตูบนี่
เออแบบบนนั้นแหละขามือขาย่างเขาขามุงเด้
เฮ็ด
ซื้อเล็กตะบอกตะปูซื้อผ้าย่างเด้
อืม
เจ้าคือบ่อัน ซื้อตะปูมาแล้วเฮ็ดกับอันลุงอัน ปูปลาอันลุงลุงวาสนาฮะ
โอ้ยบ่มีบ่ได้จ้างเขาหลายดอกมี หมู่อยู่ บ่ปูป้าบ่ให้มาไก่แล้วบัดนี้บ่มาแต่พอง
อืม
บ่ให้มาเลย
ได้แหละ ปูป้าหายตัวแล้วปูป้าสีนะปูป้าบ่ต้องมาไก่วนวายหยังนะนี่
เด็ดขาดเนาะ
ขอยเห็นเจ้าตั้งแต่น้อยๆแล้วจะมามัวพัวพันยังอยู่นี่เนาะสนางวันนี้
อืมเราก็บ่ได้
วันนี้โลดโอ้สนางเราเก่งได้
เราบ่ได้ปากบ่
บ่ปากเลย
โอ้
ก็แพงแล้วเด้
อืม
ก็เราก็แพงสนางคือกัน
อืม
ตอนนั้นเนาะตอนเพิ่นยังหนุ่มกว่านี้นะเพิ่นก็หากบหาปลามาให้กินได้ถึงน้องพว
อืม
น้องอยู่ทางน้องเดินพอ
มาช่วยเพิ่นกิน
อืมก็ให้ลูกเลยเนาะเอื่อยก็
กินนำกันนั่นแหละเนาะ
เออตอนพัวเอื่อยก็อยู่คือกันนะ เขาก็มากินเหล้าเหมือนกัน
อืม อืม
อืมก็ยากก็ละ เออไปสนใจดอก
บ่สนใจ
เออไผมาก็มาไผเมื่อก็มา
เรื่องผู้บ่าวนี่นะ
เออบ่ชนดอกเอ่ยบ่ว่าไม่เนาะมีแต่ตื่นมาจะได้เงินได้ละ อืมจะ
อืม
กุ้มตัวเองอยู่กุ้มน้องเด้จบแบบนี้บ่ว่าเอาไผอีกนะ บ่
อืม
บ่เว้าบ่สนกับผู้ใดแล้ว
มักได้ละอืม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 
อะไรเลยจับผ้าอีกแล้ว
พอก็ได้เงินได้ยาเนาะเพิ่นเนาะ
อืม บ่อยากว่าเอาไผละเอ้ย
บ่สนคำคนอีก
เลย
บ่บ่เอ้ยบ่ชนหรอกละ
ไผสิเว้าเป็นจั่งใดก็อย่า
แลจะถามว่าเนาะสำผู้ใดว่าผู้ป้าก็บ่อยากให้เว้าเรื่องแบบว่ามันบ่ดีนะน้อง แบบ
อืม
อืม
อาอาเขาสดมาแต่กรุงเทพว่ามันเป็นหยังเนาะอ่าเนาะ
อืม
ของเสื้อสายก็ก็มีเนาะอยู่แถวไหน
อืม
แถวอยู่สวรรค์เขตเอานี่
เจ้า
เอาอาเขาว่า สำสาวนางนั่นเอาอาเขาไม่แต่สำจุนเจ้าไม่แต่หล่อๆเลยได้
อืมอืมอืม
สำสาวนางเป็นหยังนี่สำสาวนางเจ็บนี่ เขาเอาแท้ได้
โอ
เด้อ
้
เสือสายเขาก็จะกระหูอยู่ได้
สาวนางเจ็บนี่เขาเอาแท้
เออเบาวาสนาคือกันผู้ได้เห็ดเขานะ
ผู้ใดเฮ็ดเขาอีก
เขามาเห็ดเราได้ทางเสือทางพอก็เจ้านะ
ผู้ใดสิเห็น
บ่เห็น
อืม
เขาเขาโทรมาหาเอื้ออยู่ อืมเขาถามว่าเป็นยังคือว่า ผู้ได้ก็มักว่าว่าเอื้อนี่เป็นคนบุดีนะแบบนั้นแบบนี้
อืม
แลเจ้าเนี่ยเป็นยังจะไปแกมยังเขาเด้พี่น้องตาผัวถามนั่น
ถามเจ้า
ถามเอื้อนี่แหละเออ
อ๋อ
คอยก็ยังบ่ฮู้เนาะตอนนาไปบ่ต้องให้เขาเว้าแล้วว่า
อืม
เจ้าเป็นหยังแล้ววะนะคือว่าคนเว้าหลายอยู่เขาฮู้เด้อยู่ในคลิปมันเด้
อืม
แล้วก็น้องสาวแดโทรมาคือกัน
อืม
สำคัญเมื่อนี่บอกมันโลดเอื่อยว่าอีไอ้ใดนะ คือหมักว่าเอาแต่เรานะ
อืมอืม
พี่น้องเอ่ยก็ไล่อยู่ละเอ้ย เขาก็สดมันน้ำปูป้าเด้มาถามเอ่ยคืนว่าจะพิษยังเขา หรือจะไปขอเสาขอแรงเขาเพราะอืมอย่างนี้เราได้
อืม
เดี๋ยวตนาไปโบโบให้ว่าเอาแน่มันบดีนะล่ะแบบนี้นะ
อืมอืมอืมเข้าใจ
โอ้
เออเอ้ยน้องเอ้ยนะแห้งขนาดกว่าเอ้ยเด้อ
เพราะว่าบ่ได้ไปขอผู้ใดเนาะ
เออแล้วว่าบ่แมนว่าบ่ขอแนวว่าเพื่อนหายก็กินคือว่าเจ้านี่ก็ไปแกมเช้าแกมแรงเขาแต่คือเขามาแต่ว่าเอื้อยคนเดียวแท้นะ
อืม
เลยพี่น้องนั่นเลย ทบหัวกันเลยจากกันน่ะเด้น้องเอ้ย
อืม
อืม
แล้วมันมีครอบครัวเนาะมันก็ฮู้ว่าเอื้อยเอื้อยอันนี้มันอยู่ใส่เนาะ คู่มือเนี่ยเนาะเขาก็โทรมาหาชาวนางผู้ป่าเด้
อืม
อืม
ว่าอยู่ใช่แม่เจ้าหนึ่งหรือว่าเจ้าไร เอื้อยคนนี้บ่บ่ชาวนางผู้ป่าเพิ่นเพิ่นไปให้ทานวะนะ
อ๋
โอ
เออต้
อ
้
องเอื้อยต้องเอื้อยน้องก็ถามเนาะ
ถามลูกเจ้า
ถามชาวนางว่าเจ้าคือว่าเป็นลูกกับเจ้าก็คือไรแม่นี้ได้
อืม
เนี่ยนี้นะชาวนางผู้ป่ามาถามข่อยว่า
อืม
อีแม่ แล แลนะสาวถามข่อยว่า เจ้าไร ข่อยไรเจ้านี้บ่บ่ข่อยว่าข่อยมาหาเงิน
อื
ว่านั่นนี่
ม
มานอนเผาถ่านอยู่นี่เพื่อว่าหาเงินเมื่อเสียค่าไฟบ่จะเว้าน่ะ
สิเพิ่น เออแลไผ ไผสิหาให้เฮากินแลว่านั่นนี่
แม่นบ่เพ็ญ
อืม
เออ
หาเงินเมื่อเสียค่าไฟบ่จะเว้าน่ะ
ข้าข้าวข้าน้ำข้าไผได้หนองไผสิเสียสันจะบ่เฮา
อืม
อื ม
สนั่งผู้ป้าเขายังหน่อยอยู่เพราะเขาสิหาได้กลุ่มปากกันแล้วมันกินได้กว่า
อืมอืม
น้องเอ้ยมันนึ่งข้าวยังไผไม่หัวแล้วมันทันจักหยัง
เอาแล้วไฟมีหัว
เออสนั่งบ่ได้แล้วใหญ่แบบ เอ้ยมันแม่นหักเนาะแบบเอ้ยมีลูกสาวเดียวเนาะไป
อืม
ต้องแพงเนาะเอ้ยเนาะ
เขาต้องใหญ่มากเขาจงมีแต่แม่เฮ็ดให้กินได้เอ้ยทุกข์ก็เอ้ยเฮ็ดให้เขากินได้ล่ะ
อืม
อืมๆๆ
ลืมทุกคนขอทานบ่เนาะสมมุติไปขอเขาตีแม่นบ่นี่
อืม
ข่อยเห็นได้คนขอทานนี่แม่สำข่อยนี่
แม่นบ่เอ้ยเพิ่น
บ่ให้แม่กินก็ตีได้เมื่อสวรรค์เขตนี่
เอาตีเลย
ตีให้ไปขอเอามาให้แม่กิน
อื
อืม
เห็นได้ล่ะเอื้อยอยู่สวรรค์เขตนี่เอื้อยอยู่มาแต่น้อยๆแหละ
ม
ไอ้หูมัด
แม่น่ะแม่น่ะบ่ให้ไปขอทาน
เออคือนางผู้ป่านเนาะใหญ่จะได้ก็เขาสุกไปขอทานได้ล่ะ
แบบว่าเจ้านี่อยู่ให้เขาทานแบบนี้ชะมดเนาะ
อืม แล้วเอื้อยให้ผู้ป้าไปขอทานมาให้แม่เอื้อยเอื้อยได้กินนะ
โอ้โห
เจ้าได้เฮ็ดบ่ได้แบบนั้นเนาะ
บ่ได้ล่ะ
เด็ดขาด
แพงหนองมาเลย
เจ้าเฮ็ดบ่ได้เด็ดขาดเนาะ
บ่
อืม ถ้าว่าไปขอกินแบบตามทางตามตลาดเจ้าสิไปบ่
เอ๊ะ บ่ล่ะอาย
อาย
อืม
บ่ไปเด็ดขาดเนาะ
ขอโทษนะเจ้าอายด้วยน้องเด้อสำหรับไปค้าขายบ่ใหม่ไปค้าแต่บ่รักอาย
โอ้เฮาแบบว่า
คันค้าขายนี่ได้อยู่เนาะ
อืม
เฮาก็มีตื่นมีตีนมีมือครบเนาะ
แม่นล่ะ
เฮาก็หาเอาหน่อยเว้ยเนาะ
ขนาดคนรวยเนี่ยนะเขาไปขายถ่านเนี่ยเขาเอาเงินค่าถ่านเนี่ยแล้วก็ตักข้าวเทื่อละสิบโลถึงเถื่อกะ
ให้เจ้านะ
เทื่อละเช้าโลองแกสิรอมาน้องเอ้ยเขา
อ๋อโตเพิ่น
อ๋อ
ดีได้ไทยสวรรค์เขตนี่
เพิ่นใจดีเด้เนาะ
จำอยู่บ้านนอกเนี่ยเขาหิวได้ล่ะ
อืม
ยินเมืองเขาสุขทานไปขายคันใหม่ก็เขาก็เอาเข่าให้พ่อซื้อน้ำใหม่ซอยให้พ่อ
อืม
จักว่าผู้ป้าที่ไงก็วัฒนาดิปะสิ
อืม
โอ
บอกจะตรงซะ
้
ผู้ใดเพิ่นมีเนาะเพิ่นมีน้ำใจ
อืม
ผู้เพิ่นมีน้ำใจพี่น้องเอ้ย
คือว่า
อืม
เพิ่นก็
ปู่ย่ากะเพิ่นกะ
ซื้อหน่อไม้ช่อยเอาข้าวให้
เอาอ้ากะเขาก็เป็นคนถูกเนาะแม่นบ่เนาะ
โดย
โน่โน่
เขาก็สิบ่ปะเสื้อสายกับเจ้า เขาโทรมาอยู่เด้
อืม
อืม
มาให้ว่าว่าไปเป็นในคนบ่ดีเป็นนั่นบ่นี่มาโทรหามาคอยพี่
อืม
เอาอาเขาถามคืนได้
โดย
ว่าเป็นหยังคือคนลาวคือมักเว้ากันหลายแท้ผู้ใดเป็นแม่มันวะเอาอาเขาถามคืน
อืม
แต่ อาว่า แลเอื้อย แต่จนนี้ต่อไปบ่ต้องให้ว่าให้ก็กินบ่ให้แล้วก็แล้วนี่ เอาอาเขาบอกไปสิได้
อืม
อืม
ทางไอ้น้องเอื้อยก็คือกันบ่แม่นว่าประมาทบัดคุณดอก
อืมอืม
บ่ให้ว่าแบบว่าละลามมันนะน้องบ่ดีแบบนั้นบ่ดีบ่ดีนะจะฮู้ดอกจังไงแหละ
อื
โดย
ม
สันซะไปเนาะเอื้อยเอื้อยก็บ่มักว่าแต่ว่าเอาอาถามมานะ
อื
แบบ
อืม
ม
ว่าคือร้านข่อยนี่ข่อยบ่ได้เคยว่าบ่ได้เคยว่านะแต่เขาเกิดมา
โดย
แต่เวลาข่อยเมื่อข่อยก็ยืนคือกัน
โอ
อื
นี่นี่
้
ม
ได้เอาอามันอยู่กรุงเทพแห่งหลายปี
แม่นๆๆหลายปีแล้วอันนั้นเนาะ
อืมน้องเอ้ย
เพิ่นแฮ่งเบิ่งคลิปตลอดเนาะ
เบิ่งแล้วน้องสาวลาวอยู่ในกรุงเทพก็เบิ่งคือกันแต่ละมื้อมานี่
หนึ่งบ่
อืม
เบิ่งคลิปเอื้อยตัวเองเนี่ยเนาะ
เออก็บ่แม่นบ่ให้ว่าดอกน้อยแบบว่าสมันพิษลีลอสังว่าหนนะ
โอ
อื้
และแม่คือ
ม
แล้วสิมาเว้าหาเรื่องกันบ่ได้เนาะ
เอื้อย และเอื้อยคือแบบนี้นะว่าบ่ดีแบบนั้นบ่ต้องเว้าเนาะละเว้าคือว่าจะเอาอ้ายเฮาสิบปีสิบปีคือว่าบ่ได้เป็นหยังละว่ะ
อืม
คือบ่ได้มีความสมความหวาน บัดเขาซอยเลือดในเฮือนสั้นคือว่ามาเว้าเจ้าคือหมูคือหมานี่เอ้ยน้องคือเว้าได้ เออบัดนี้เขาว่าเป็นหยังผู้ใดมักเว้าเขาว่านะ โอ้นั่นนี่ได้น้องเอ้ย
อืม
บ่แม่น
อืม
ผู้ใดเว้าเอ้ยเพิ่น
เว้าดอกเด้อ
ผู้ใดเว้านะ
เอาก็เฮาก็บ่ฮู้แล้วอยู่ในกิบเนาะล่ะเอ้ย
อืม
ได้ยินได้ยิน
อืมเอ้ยน้องบอกล่ะ
อื
เอ้ยน้องเอาอาเอาอาทางผัวนี่
ม เอาหาทางผัวเจ้า
อืมอยู่อยู่กรุงเทพนี่นี่ฮะ สิบปีสิบปีแล้ว
อืม
แต่ว่าสำคัญมานี่กะ เขาสักวัฒนากับผู้ปานักแน่น
อืม
ตอนนี้เขาก็มีครอบครัวเนาะน้อยนักจังมา
อืมอืม
มีผัวแล้วบ่ได้ผัวคนลาวได้ผัวคนไทย
อืม
เขาก็เบิ่งอยู่ได้เสือชายกับเจ้านี่
อือฮึ
อืมเขาก็ย่าไม่แล้วพอมันก็เป็นคนขี้เหล้ากับวันนี้ เรื่องหัวมันว่ะก็แล้วไปเนาะ
อืม คนขี้เหล้าพอแล้วกันเนาะ
ก็เอาอ้ากันเราก็บ่ได้ว่าความเจ็บความปวดที่เฮาเด้ทั้งพี่น้องทั้งผัวหันก็ได้ไม่แต่บ่ดีแต่ผัวเฮาเองแหละ
อืม
เอาอ้าเขาก็บ่ได้ว่าหยังเขาก็เบิ่งเฮาอยู่ แต่เขาบ่มีได้น้องก็บ่ยืมเงินเขาบ่มี
อืม
อื
เบิ่ง
บัดเฮา
ม
ซะเพิ่นเบิ่งได้
เพิ่นเป็นหยังเพิ่นก็เบิ่งเนาะลูกหลานเขาคือวัฒนกับปูบ้านเขาบ่ได้ทิ่มเด้อ
อืมไผสิทิ่มลูกทิ่มหลาน
บ่ได้เขาบ่ทิ่ม
ไผสิทิพเนาะ
ตอนมาหาใหม่เขาก็มาจอดรถจูนๆอยู่
อืม
จอดรถใหญ่บ่รถจักร
บ่ได้ก็รถรถ จักรแล้วเนาะเขาก็ได้อยู่คู่คนเนาะ
โอ้
ก็มาเต็มตูบเอื้อยน่ะเนาะแต่ละมือมา
เออ
ก็คือได้เฮือนคือว่าวุ่นวายกันแต่แรกบ่มีความสุขแล้วป่ะ ผู้นั้นว่านั่นนี่ผู้นี้ว่านั่นนี่นะเอาอาก็ต้องได้ถามก่อนเนาะคนใหญ่เลยเด้
อืม
อืม
บ่จักได้ว่ะอาเอ้ย
ถ้าได้เฮือนนี่บ่ มีแต่ความวุ่นวายบ่
เออไม่ต้องวุ่นวายนะเลย พี่น้องเขาแล้วถามน้องไปซะบ่วุ่นวายเถอะเอื้อย
บ่ได้อยู่แบบนี้บ่
อืม
เออบ่ได้อยู่คือว่าลูกอะไรนี้จักแล้วปู่ป้าก็บ่ได้ว่าหยังว่ะ
เจ้าบ่ได้อยู่ อืม
ข่อยบ้าเงินพระชายข่อยใส่ว่ะนะถามน้องแบบนี้
อืม
พระสิไหลคนนี้ข่อยเป็นแม่มันบ่กล้าดอกว่ะ
อาโต
อุกเนาะเนาะแน่หนึ่งแบบหนึ่งแบบหนึ่งโอ้เอื้อชอกระหมองเอื้อมาหมักว่าวได้
บ่มักเว้าเนาะเอ้ยเพิ่นเนาะ
เออแต่ว่าเขาว่าแล้วคอยเราให้ชุบจาพังอะนะน้องนี่นั่นล่ะ
อ๋อแบบเอ้ยเพ้นเรา
อืม
ให้พัง
เราให้พังซื่อๆบ่จักว่าไผว่าวเด้ยามัน
อืม
และทั้งเอื้อยทั้งพี่น้องทั้งเอื้อยว่าบ่ต้นนี้แต่ไปบ่ต้องให้เว้านะ
อืมอืมอืม
บอดี้ก็เรื่องเขาเองนะบอดี้ก็อย่าปูปลามันเป็นอะไรก็อย่าขอแต่บ่ระวังลูกเช้าเจ้านั่นบ่ให้ไปสายคือปูปลา บ่ให้เว้าง่ายๆเรื่องว่าเสื้อบอดี้แนวบอดี้นะจะว่าไปนั่น
อืม
เขาตีทั้งไม้ว่าปูป้านี่เป็นคนบอดี้นะล่ะ
มัน อ๋อมัน
ถ้าแต่เขาก็เบิ่งในตาเขาอยู่เนาะเอาอาเขาก็เบิ่งอยู่
อืม
เอาอาเขาเต็มหลักสีนี่ เขาเป็นพี่น้องก็บักหลายๆนะ
อืม
เราข่าวไปแม่นี่โอ้เราช้ำสิกินนี่ยังก็ได้
พี่น้องหลายบ่
อืมพี่น้องลายกับพอได้กินในปากเลยล่ะเออเขาก็บ่มียังแหวแหละ
โอ
ใค้รจะมีพี่น้องได้เป็นยังมากเขาก็เบิ่งเขาอยู่
โดย
ตกทุกข์ได้ยาก
ยามมีก็ให้ยามบ่มีก็เพิ่นก็บ่ให้เนาะ
เอ้ยลูกเขาผัวเขาล่ะเอ้ย
ก็เป็นธรรมดาเนาะเอ้ยเนาะ
อืมบ่เออเป็นยังดอก
ไผก็ครอบไผครัวมันเนาะ
แต่ว่า เขาบ่อยากให้ลูกบ่ให้ว่าลูกหลานเขาลายนะ
อื
อื
ม
ม
เอาอ้าสามจุ่มเจ้านี่แหละ ทินทินน้องผัวนั่น เป็นผู้ชายก็มีแต่สามจุ่มเจ้านี่ยังน้อยอยู่หมดน่ะนะ
โอ
แต่ทอแต่พออีนางมันสิเป็นคนใหญ่กว่าหมู่หัน
้ พอปูปลานี่ใหญ่กว่าหมู่
อ้าย เอออ้าย อ้ายไอ้กกหมู่หันไป
อืม
ทั้งละทั้งเฒ่านี่
อืมอืม
เราเฒ่าเว้ย
เออหาหกสิบแล้วลาวนั่น
แล้ว แสดงว่าเราอายุหลายกว่าเจ้า
เออแล้วไงก็เอื้อย
อืม
อย่าเขาแหละเขาอยากไปเลยกันเนาะบ่ได้ว่ายังลูกเขาจะเบิ่งก็เบิ่งมันใหญ่อยู่เนาะเขาเลี้ยงก่อนบัดเวลานี่นะ
โดย
อืม
บัดละมันไปบ่ได้ไปเป็นคนให้เบิ่งเล่าคือกัน
เจ้าก็ให้เบิ่งผัวคือกัน
ให้ยืนคือกันน่ะนะน้องเอ้ยอืมบ่บ่ให้เขาป้าได้พอเขา
เบิ่งพ่อคือกันเนาะ โอ้
เอื้อยให้ยืนได้อืม
แสดงว่าเอ้ยเพชรนี่เราใจดีอีหลี
ยังน้อยแบบนี้คอยเลี้ยงก่อนนะเอื้อยขอเลี้ยงก่อนนะ
อืมใจดีใจกว้าง อืม
อืม
ขอแต่มันเต็มบ่ามันจะเบิ่งเจ้ากระสร้างมัน ขอบ่ได้ให้ขอแต่มันใหญ่ในมือคอยก่อนนี่นะ
อืม
ผู้ชายเลี้ยงลูกบ่ใหญ่ดอกละสะบกระดักกระโดสะบลีหลอไปเสือไอ้เพ่นนี่
อืม
ผู้ใดผู้ชายก็ได้ใหญ่กันนะวะ
บ่ใหญ่หยัดนี่มันเหล่าเออนี่มันตีลูกแล้วก่อนนี่เออ
กินเหล้าบ่
บ่ไหวบ่ไหวบ่ไหว
เอ
อืมสำคือตั้งสติคือคนอื่นก็เอื้อยป้องใจให้มันอยู่ดอกลูกนี่
อ
อ๋
นะแต่ละคนนี่
เด้อ
อคันว่าเพิ่นบ่กินเหล้ากินหยังนี่ป้าไว้น้ำเพิ่นก็ได้
นี่ บ่ได้เอื้อยพาเงินก็ได้
อืมอันนี้ป้าบ่ได้เนาะ
บ่ได้ค่อยเคยปะเลยคือหนึ่ง
ไอ้เพชรยังสิไปหาเงินอยู่บ่นี่
เราเราตีเด้ว่างั้น
เจ้าจะไปหาเงินอีกบ่ไอ้เพชร
โอ้ซ้ำแม่ลงมาก็อยากไปแล้วอืมเหตุการณ์ก็ล่ะ
อืม สิไป สิข้ามไทยบ่คือว่าอยู่นี่
บ่แล้วฮะนะซอนนักบืนเงินนะน้องเอ้ยคะแนนดูหัน
เอ้า
เงินอาหารในสวรรค์ก็บ่เอิด
พี่น้องเอ้ย
บ่
เงิน
หาในสวรรค์ก็บ่อึดเงิน
เงินเงินแล้วล่ะเป็นล้านสองล้านแหละ
อืม
เฮาอยู่น้ำข้าวกินน้ำข้าวทุกข์ก็ทนเอา
เดือนหนึ่งสองล้านนี่เจ้าอยู่ได้บ่
ได้ล่ะเอ้ย
ได้เนาะ
ได้
โอ้หลายเด้นะ
มันหลายกว่าหันเขาให้เฮานั้นเฮาดุเขาให้เพิ่มให้คนลาวกูมื้อนี่
เออคนลาวก็มีน้ำใจคือกัน
อยู่เออ อยู่ได้ลูกล่ะเอ้ย
อืม
เอ้ยเคยถูกมาแล้วฟาดเขตเอ้ยจักหมด ไปย่างไปทำเองโลด
อืม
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 บัดนี้เฮา
ฮู้จักไอ้เพ็ญบ่นี่จักหมดเนาะ
คอยจักแบบว่าคอยเคยอยู่นครเวียดเด้
ฮู้จักเจ้าหลายเด้ไอ้เพ็ญเด้
บ่โรงงานดอล้างถ้วยล้างบวงบ่โรงแรมบ่แบบเขาจะได้ครับอันไม่ครัวแรงล้างถ้วยถ้วยน่ะเด็กเขาก็ไปอยู่ได้
อืม
ทุก
เจ้าสิบ่ลักออกบ่
บ่บ่หลักแบบนี้คนคือเอื้อยนี่
ยันว่า ยันว่าเมื่อยลักออกบัดนี้
เอออยู่นี่ทนได้เห็นบ่เฮ็ดทานให้นักน้องเอ้ยนี่กลางค่ำกลางคืนตัดไม้แต่ตอนล้างถ้วยอย่างเดียวถ้วยแล้วก็นอนอยู่
อืม อืม
บัดเฮา
อืมล้างแล้วแล้วก็นอนอยู่
มีเหตุผล
บัดเฮาสิ้นเดือนเฮาเฮากับหาลูกเฮา
อืม
นะน้องเอ้ยจะมีผู้ดูแลนะ
แต่ว่าตอนนี้บ่มีผู้ดูแลลูกเนาะ
อืมยากได้น้องเอ้ย
ก็เลยเผาถ่านไป
อยู่ไปแหละ
เลี้ยงลูกก่อน
อืม
เฒ่าแม่มาพุ่นแหละเนาะไอ้เพ็ญเนาะ
อืมจำแล้วมันยืนกับเฮาเจ้าว่าเท่าแล้วไม่จับ
จัง อืม
เอ้า
เฒ่าเจ้าว่า
อืมห้าหกสิบเจ็ดสิบเลยน้องเอ้ย
อืม
แล้วว่าเราสิมาเราสิ
แล้ว เออเราจะนั่งปูปลาแล้วกว่า
ถึงบ่ได้เราสิมาไอ้เพ็ญ
จักแหละเบอร์หูละ สมัครเขาก็มาฮอดคอยแล้วแหละ
อื ม
ของแม่ก็เนาะ
จะมาอันใด
อืม
เรามาหาหอดเอื้อยก่อน
เออเจ้า
เขาก็สงสารเอื้อยเนาะลำบากนี่
อืม
เขาทุกข์อยู่บ้านนอกแต่บ่มีไผเว้าเสียดสีได้ล่ะ
อืม
นี่มีใช่ไหมก็ ก็มองเสื้อมันปินไปปินมาเฮาเฮาเราบ่จักหยังหนังสือก็บ่ได้เป็นเอื้อยเนาะ